เห็นด้วยกับสว อยากให้มันตรวจสอบรัฐบาลว่ารัฐบาลนี้ทำจริงไหม ยังไม่เห็นผลงานของรัฐบาลชุดนี้เลย จริงๆ
และสำคัญที่สุดก็คือความต้องการของพี่น้องประชาชนจริง เพราะเราเป็นหนี้นะครับ เป็นหนี้ห้าแสนล้านนะครับ ฝากไปถึงวุฒิสมาชิกนะครับ ฝากไปคิดนะครับ ผมเป็นตัวแทนเล็กๆของพี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันตรวจสอบนะครับ ใช้ดุลพินิจให้ให้ถูกต้องนะครับ
มีความเคลื่อนไหวการเมืองอันนึงนะคะที่น่าจับตาก็คือการพยายามรวมชื่อกันของเหล่าบรรดาสวเพื่อที่จะยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติค่ะหลายคนมองนะคะว่าซ่อนนัยยะอะไรไว้ไหมมันจะเหมือนการซักฟอกเล็กๆหรือเปล่าหรือเป็นแค่ปรึกษาหารือเสนอแนะก่อนที่สวชุดนี้จะพ้นวาระไปในเดือนพฤษภาคมนะคะวันนี้พูดคุยกับสวตัวตึงสองท่านค่ะคนแรกนะคะสวสมชัยแสวงการอีกท่านหนึ่งค่ะสววันชัยสอนสิริคุยมาแล้วสองท่านมีมุมที่เห็นตรงกันแล้วก็มีมุมที่เห็นต่างกันโดยเฉพาะปลายทางอนาคตของการเมืองไทยหลังจากนี้คู่แข่งทางการเมืองคือใครเขาจะจับมือกันไหมนี่แหละค่ะคือจุดที่เขาเห็นต่างติดตามทั้งหมดนี้ในขอเวลานอกค่ะ
ก็ถือว่าอย่างน้อยที่สุดก็เป็นการแสดงบทบาทใน ครั้งสุดท้ายที่ไม่เคยใช้ ใช้บทบาทหนึ่งห้าสามนี้มาเลยนะ
เนาะ
ประการที่สองผมว่ามันไม่ได้เป็นศัตรูคู่อาฆาตกับรัฐบาล
อืม
มันเท่ากับว่าเป็นการเปิดโอกาสข้อข้องใจต่างๆนะที่เรามีหรือสะท้อนมาจากประชาชนก็ได้ ให้รัฐบาลเขาได้ แถลงข้อเท็จจริงหรือชี้แจงตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด ถ้าพูดง่ายๆว่าถ้ารัฐบาลตอบดีตอบแจ่มแจ้งกระจ่างสิ้นความสงสัย
อืม
มันก็เป็นประโยชน์ต่อรัฐบาล
รัฐบาลก็จะได้สิ่งนั้นไป
รัฐบาลก็ได้นั้นไป
คือมันไม่ใช่การซักฟอกแบบย่อยๆใช่ไหมคะ
โอ้มันไม่ใช่เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเพราะรัฐธรรมนูญนี่เขาเขียนไว้ว่าเป็นการอภิปรายเพื่อให้คณะรัฐมนตรีมาแถลงข้อเท็จจริงหรือชี้แจงประเด็นสำคัญ
เออ หรือว่ามันคือเวทีชงให้รัฐบาลได้พูด
ถ้าจะมองอย่างนั้นก็ได้
จริงหรือเปล่า เออ
แต่จะจะมองว่าเป็นลักษณะโจมตีก็ได้อ่า
มันแบบไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้เพราะมันไม่มีสิทธิ์ในการที่จะลงมติไม่ไว้วางใจ
อืม
เพราะฉะนั้นเราสงสัยเราไม่แน่ใจเราคลางแคลงใจ
เออ
เฮ้ยเราอึดอัดขัดข้อง เราพูดไป
อ่า
รัฐบาลก็ตอบมาพูดง่ายๆว่าวินวินด้วยกันทั้งคู่กระบวนการต่างๆเหล่านี้ผมเห็นว่ามันเป็นเพิ่งเริ่มต้นได้ประมาณสักสามเดือนสี่เดือน
อืม
มันยังไม่มีอะไรที่เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ว่า จะจะแจ้งแจ้งโป้งโป้งเลยที่ชนิดที่ว่ามันต้อง
อืม <laughs>
ชกอะนะ
เออ ๆ ๆ
แต่เอาละ ก็ไม่คว้ากันนะฮะก็ต้องดูนะฮะแล้วตอนนั้นถ้าเพื่อนเพื่อนเปิดอภิปรายได้แล้วก็คอยดูอีกว่ามีประเด็นอะไรที่ผมคิดว่าผมอภิปรายได้ผมก็เอานะฮะ
เออ อืม อืม คือคือถ้าเพื่อนๆจะเปิดอภิปรายได้เนี่ยต้องมีชื่อครบ แปดสิบสี่ ไงคะ
แปดสิบสี่วัน
แต่อาจารย์ก็จะไม่ได้เป็นคนที่ไปเติมหนึ่งในนั้นเหรอ
ก็ยังยังผมยังดูอยู่นะฮะ
ยัง อืม
ก็ยังประเมินสถานการณ์อยู่เพราะว่าใจเราก็อยู่กลางๆ
อ่า
นะฮะ
ไม่มีอะไรที่อาจารย์รู้สึกกังวลเลยอะค่ะว่าทางเดินของรัฐบาลกับการทำตามนโยบายจนมาถึงวันนี้เนี่ย มันดูแปลงๆแปลกๆหรือต้องเตือนกัน
คือผมมองดูนะว่า รัฐบาลเพิ่งเข้ามามันเป็นการประสานสามัคคีร่วมกันในหลายกลุ่มหลายฝ่ายสวก็มีส่วนหนึ่งในการโหวตให้เขาเป็นรัฐบาล
อืม ใช่ใช่
นะ คือเบื้องต้นเนี่ยคนที่เราให้กำเนิดมา เราต้องให้โอกาสเขาหน่อย
อืม
นะอันนี้นี่เป็นหลักธรรมดาแต่ถ้าเป็นกลุ่มอื่นพวกอื่นเราอาจจะกระแทกเสียตั้งแต่วันแรกเพราะเราไม่เห็นด้วย
แล้วผมเชื่อว่าวุฒิสภาเนี่ย เสนอคราวนี้ถามว่าทำไมเพิ่งมาเสนอเขาเขาจะหมดวาระแล้วไงไม่ได้หิวแสงอะไรหรอกสิ่งที่เขาอยากอธิบายและฝากให้รัฐบาล
อ๋อ
ได้ทำต่อเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
ตัวของคุณสมชายอะค่ะ ที่มาที่ไปของการมาจอยเข้าการอภิปรายเนี่ย ตั้งปมอะไรไว้
ผม
ส่วนตัว
ผมไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีริเริ่มแต่เห็นด้วยเพราะว่า
อืม
ท่านเสรีท่านได้ติดต่อแต่ว่าบังเอิญไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็
ค่ะ
พอเห็นปั๊บเอ้ยหัวข้อดีอ่ะแล้วมีเรื่องอะไรบ้างก็ส่งมาให้ดูโอ้มีตั้งเจ็ดเรื่องในเจ็ดเรื่องมีเรื่องที่เกี่ยวที่ผมสนใจอยู่สองเรื่องอย่างน้อยนะแต่คนอื่นในกรรมาธิการเนี่ยท่านก็จะมีเรื่องอื่นด้วย
ค่ะ
ผมสนใจเรื่อง digital digital wallet ซึ่งซึ่งผมมีมุมว่า มันจะเกิดอันตรายถ้าเราเดินต่อไปโดยไม่ฟังความเห็นของกฤษฎีกาแต่มีข้อเสนอว่าไม่ต้องทำ digital wallet เลย เราเอาเงินห้าแสนล้านเนี่ยหรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะ
อืม
มาพัฒนาประเทศโดยการแม้กู้มานะ เช่นจ้างงานสร้างงานเพิ่ม skill สร้างงานในชนบทไปขุดเหมืองหนองฝายไปพัฒนาแบบพุ่งเป้าในหมู่บ้านแก้ปัญหาความยากจนอันนี้คุ้มกว่า ก็จะมีข้อเสนออย่างนี้ให้รัฐบาล
แต่เราก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไหมคะ เพราะว่าโครงการ Digital Wallet เขาต้องการเดินหน้ามันเป็นนโยบายเรือธงของเขา ส่วนอื่นๆก็ไปใส่เงินในโครงสร้างพื้นฐานอันอื่นเอา
ก็ มีนโยบายที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงมาอีกตั้งหลายสิบนโยบายนะที่ยังไม่สำเร็จเนี่ย พรรคภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติก็หาหาเสียงกันมานะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องหาเสียงก็เรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่ทำแล้วเนี่ยเดินหน้าไปเนี่ย แล้วมันยุ่งยาก แล้วเสียเวลาไปสี่เดือนครึ่งแล้วเนี่ย ผมก็กำลังเสนอว่า เลิกเถอะ อธิบายประชาชน แล้วบอกประชาชนว่ามีอีกอย่างหนึ่งนะดีกว่านี้อีกนะ ทำให้รัฐบาลเนี่ยจะเอาเงินห้าแสนล้านมาทำจะเกิดผลระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
สมมุติว่าวันหนึ่งเขาเดินทางมาเรื่อยๆ Digital Wallet นะคะ มาถึงขั้นเสนอสภา อ่ะ ผ่านมาละ ต้องผ่านวุฒิสภา สวจะขวางไหมคะ
ถ้ามามีสองทาง
อ่า
คือหนึ่งคือแก้ แก้ไขกลั่นกรองกฎหมายในหน้าที่เลย
คือเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดอย่างเงี้ย
ให้ให้มันดีขึ้นกว่านี้เยอะเลยล่ะแล้วถ้าผมเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนแบบนี้
อืม อืม
คือผมไม่เปลี่ยนมันแจกผมเชื่อว่าการจ้างงานจะสร้าง productivity มากกว่าการแจกเงินการแจกเงินใช้ครั้งเดียวจบ
อืม
กระตุ้นรอบหนึ่งแล้วหมดเลย
คือจะเปลี่ยน detail มัน แล้วค่อยส่งกลับไปสภาผู้แทนถูกไหมคะ
ใช่ ใช่
ลินถามจริงๆนะคุณสมชาย ลินเห็น รัฐบาลท่านนายกที่เป็นแกนนำของนโยบายนี้นะคะ ดูเขาก็ตั้งมั่นที่จะให้มันเกิดขึ้นจริงๆ เอาปลายทางเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น Digital Wallet มันก็ต้องเกิดไหมอ่ะ
คือผมเรียกว่ามันเกิดได้นะแต่มันเสี่ยง
อืม
<laughs> มันเสี่ยง มันเสี่ยงถ้าถ้าเราฟังความเห็นกฤษฎีกาคณะสิบสองที่ท่านถามไปอ่ะ
ค่ะ
ผมยังไม่เชื่อว่ามันจะผ่านมาถึงผมเลยนะ
อืม
คณะกรรมการดิจิทัลอาจจะดูแล้วหุ้ยขอถามไปหนึ่งมาตราท่านให้มาตั้งอีกหกมาตราเนี่ยแล้วเป็นเงื่อนบังคับเนี่ยนะ แล้วบอกว่าถ้าทำได้ตามนี้ก็ให้ทำ
อืม
ถ้าทำไม่ได้ตามนี้ทำไม่ได้
เออทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ก็ต้องหยุดอย่างนั้นเหรอคะ
อธิบายเลยว่าถ้าทำไม่ได้ตามนี้ทำไม่ได้
อ๋อ
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าท่านม้องเป็นไฟเขียวยังไงผมอะในฐานะคนทำกฎหมายนะผมมองว่าเป็นไฟเหลืองกระพริบที่จะแดงแล้วด้วย
โอ อืม
ความจริงกับไฟแดงแล้ว
จริงๆคือสัญญาณเตือนให้หยุดอย่างนั้นหรือเปล่า
พูดง่ายๆเขาอยากจะบอกว่าอย่าทำก็ดีกว่า
อุ๊ย ดูเหมือนว่าอาจารย์จะไม่ค่อยติดใจเรื่อง Digital Wallet นะ เพราะจริงๆมันคือประเด็นร้อนณตอนนี้นะคะ ว่ากฤษฎีกาไม่ได้บอกว่า yes หรือ no เพียงแต่ว่าบอกว่าให้เป็นไปตามกฎหมาย เราก็ไปมองว่าอ้าววิกฤตเหรอต่อเนื่องเหรอจำเป็นเหรอ มันยังเถียงกันอยู่ตรงนี้ไงคะ
ผมไม่ค่อยติดใจนะ
อืม
ถามว่าทำไมไม่ติดใจ
นั่นน่ะสิคะ
ไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลเลย
อืม
นะแล้วก็ไม่เห็นด้วยว่าอยู่ๆคุณจะเที่ยวเอาเงินมาแจก
อืม
ถ้าคุณทำเหมือนลักษณะโครงการจำนำข้าวผมติดใจ
อืม
เพราะว่ารัฐบาลทำเลย
ค่ะ
แต่นี่ เห็นไหม กระบวนการเริ่มตั้งแต่กฤษฎีกาคุณต้องออกเป็นกฎหมายแล้วเข้าสภา
อาจารย์ปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการ
ถ้าสภาเนี่ยหนูเห็นไหมมันต้องวาระหนึ่งสองสาม
อ่า ใช่
มันเป็นเรื่องที่โอ้โหต้องล่อนตะแกรงกันกี่ตลบเนี่ย
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วในที่สุดยังต้องมาผ่านสวอีกหนึ่งสองสาม
ถ้ามันผ่านก็คือผ่านเหรอคะ
แล้วผ่านศาลรัฐธรรมนูญถ้ามีคนร้องอีก
อ่า
โอ้โหหนู ลินฝ่ามันจะผ่านมาถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ยแล้วผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่รัฐบาลพูดทั้งหมดว่าแจกอย่างนั้นทำอย่างนี้
เออ อืม
ถึงเวลาในชั้นกรรมาธิการอาจจะปรับตรงนู้นแก้ตรงนี้
อืมอืม
ผ่านมาถึงชั้นสว
แก้อีก
แก้นู่นแก้นี่อีก
อ่า
คือพูดง่ายๆว่าในที่สุด กว่ามันจะเป็นกฎหมายใช้บังคับได้เนี่ย
อืม
มันผ่านการตรวจสอบร่อนตะแกรงกันจนชนิดเรียกว่า
อืม
ทำได้
เรื่องของกระบวนการยุติธรรม เรื่องของอภิสิทธิชน เรื่องของนอนคุก นอนโรงพยาบาล อย่างเงี้ย อาจจะติดใจไหมคะ เพราะว่าสวหลายคนติดใจนะ
ผมเฉยๆผมเฉยๆส่วนใหญ่ที่ออกออกมาเนี่ยมันมาจากความโกรธความเกลียด
เฉยๆอีกแล้ว ด้วยเหตุผลคือ เอามันมาจากข้างในก่อน
จากทักษิณ
อืม
ยังไงยังไงชาตินี้ก็ไม่เผาผีกับทักษิณมันมาจากพื้นฐานตรงนี้ก่อน แต่ไอ้เรื่องแบบนี้ ถ้าเรายังมีคิดว่าชาตินี้ยังไงก็ไม่เผาผีกับพลเอกประยุทธ์ ไม่เผาผีกับพลเอกประวิตร
ค่ะ
ถ้าคุณคิดกันแบบนี้นะมันจะโกรธจะเกลียดกัน จนตายเผอิญผมอายุเริ่มมากขึ้น
<chuckles>
เคยชุมนุมเคยขับไล่เคยประท้วงมาทุกยุคทุกสมัย
ค่ะ
แล้วก็เคย ทำกฎหมายอะไรสำคัญสำคัญมาแล้วก็เห็น ถ้าเรายังจมปลักกันอยู่กับเรื่องแบบนี้ เราก็จะไม่มีความปลองดองไม่มีความสมานฉันท์กัน แล้วในที่สุดบ้านเมืองก็จะจมปลักเป็นสิบปีนะเพราะเราติดกับดักเรื่อง
อืม
คนละพวกคนละฝ่าย เขาทำตามอะไร ก็กติกาเขียนไว้อย่างนั้นแต่สังคมไม่เชื่อ
อืม
อะไรวะมาดีๆ
อืม
โบกมือ
<chuckles>
แป๊บเดียว อ้าวกลางคืนป่วยหนักเสียแล้ว
อืม
ก็เป็นเรื่องที่สังคมไม่เชื่อแต่ที่สังคมไม่เชื่อจะทำยังไงเพราะหมอ
อืม
ลงความเห็น แล้วไปอยู่ที่ไหนอยู่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาล ผมถึงบอกว่าความไม่เชื่อนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะไรที่มัน ประนอมประนอมให้บ้านเมืองมันเดินไปได้ แล้วถามว่าประท้วงตอนนี้คุณว่าคนเบื่อไหม
เบื่อ
คนเขาโอ้โหเวลาพลเอกประยุทธ์ปฏิวัติทีบ้านเมืองสงบ
เรื่องคุณทักษิณเนี่ยคือ point หลักที่ทำให้คุณสมชายตัดสินใจมาลงชื่อ
ไม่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 
อภิปรายในวงสวด้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่คือผมเห็นด้วยกับการเปิดอภิปรายก่อน
อ่า
แต่ว่าผมก็บอกว่าสนใจสองข้อของผมคือเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตกับสองคือเรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่กำลังจะถูกเสื่อมศรัทธา
อืม
เพราะ ช่องว่าง
อืม
ช่องรอด ที่เกิดขึ้นกับการปฏิบัติ ของฝ่ายประจำคือกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ กระทรวงยุติธรรมต้องแก้ไขนายกรัฐมนตรีต้องแก้ไข คุณทักษิณเนี่ยกลับเข้ารับ กระบวนการยุติธรรมซึ่งผมสนับสนุนนะให้คุณทักษิณเดินทางกลับประเทศไทย แล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ลดโทษ พระราชทานลดโทษจากแปดเหลือหนึ่งปีแล้ว คุณทักษิณควรเข้าสู่กระบวนการอย่างตรงไปตรงมา ผมเนี่ยไม่ได้สนับสนุนว่าคุณทักษิณต้องมาอยู่ใน ห้องขังแต่อยู่ในเขตราชทัณฑ์จะเป็นโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ได้ถ้ามาป่วยเนาะ เพราะอะไรถ้าคุณทักษิณไปอยู่ในเขตห้องขัง หนึ่งเคยเป็นอดีตนายกสองอาจจะมีนโยบายปราบปรามรุนแรงสมัยยาเสพติด หรืออาจจะมีปัญหาในอดีตเกี่ยวกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
คือเราก็ต้อง save เขา
เราต้อง safe ต้อง safe ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเราก็อันตราย
แต่ทุกอย่างทุกวันนี้ก็เดินตามกฎเกณฑ์รองรับหมดนะคะ
ลอดช่อง
รอดอะไรคะ
ยังไม่ได้อยู่ในห้องขังเลย <laughs> ยังไม่ได้อยู่เรือนจำเลยต้อง
ก็ป่วยไงป่วยก็ไปโรงพยาบาล
แล้วอีกสองแสนคนทำไมไม่อยู่โรงพยาบาลนะ ถ้าคุณทักษิณอยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ผมจะคิดว่านี่คือระบบที่ถูกต้อง
เป็นการส่งสัญญาณให้เพื่อไทยเนี่ย จับมือข้ามขั้วแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ไม่อะครับไม่น่าจะไม่น่าจะเกี่ยวถ้า
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ถ้าเป็นอย่างนั้นยิ่งไม่ควรอภิปรายเลย
อ้าวเพื่อที่จะบอกไงคะว่าคุณต้องระวังตัวนะอย่าบิดพลิ้วไปจากตรงนี้ทรงที่มันเป็นอยู่มันโอเคอยู่เพื่อไทยกับขั้วอำนาจเดิม
ผม ผม ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะมันเป็นเรื่องที่เพื่อไทยต้องคิดเอง สวก็ไม่มีส่วนอะไรอยู่แล้วยิ่งสวจะหมดอำนาจเขายิ่งไม่ฟัง
อืม
อะไรที่มันมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเกินไป ก็มีความหายนะให้เห็นแล้ว อย่าทำเพื่อประโยชน์ตนและครอบครัว
พฤษภาหมดวาระของสว
ก็ก็กลับไปเหมือนเดิมไงเหมือนเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามที่เขาเรียกสภาผัวเมีย